สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็กลับมาเจอกับการแชร์เทคนิคเคล็ดลับวิธีการการใช้งานแอปพลิเคชัน บนมือถือรวมถึงในคอมพิวเตอร์ก็ด้วยนะครับ ก็ในสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะมาแนะนำวิธีการบันทึกแชทไลน์นะครับ โดยที่เราสามารถที่จะเลือกแชทไลน์ได้จากคอมพิวเตอร์นะครับ แต่ว่าการบันทึกนะครับจะบันทึกได้เฉพาะข้อความเท่านั้นนะครับ ในส่วนของรูปภาพนะครับ ก็จะยังไม่สามารถที่จะบันทึกได้นะครับในคลิปนี้นะครับ ส่วนวิธีการจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ก็เริ่มต้นกันนะครับ ก็ให้ทุกท่านนะครับเข้าไปในส่วนของโปรแกรม LINE นะครับ ในคอมพิวเตอร์ของเรากันได้เลยครับ เมื่อเจอแล้วนะครับ ก็คลิกเข้าไปกันได้เลยครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเข้ามาในส่วนของ โปรแกรมแชทไลน์กันนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้ทำการเลือกแชทไลน์นะครับ ที่เราจะต้องการบันทึก ข้อความ ไปนะครับ หลังจากเลือกแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็ไปที่เมนูไลน์กันนะครับ ที่เป็นจุด 3 จุด บนแชทไลน์กันนะครับ เมื่อเลือกในส่วนของเมนูไลน์ตรงจุด 3 จุดเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดมานะครับ ก็จะมีในส่วนของ Pop up นะครับ แสดงขึ้นมา หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปในส่วนของเมนูนะครับ ที่เขียนว่าบันทึกแชท กันได้เลยครับ เมื่อเจอแล้วนะครับ ก็ให้ทำการคลิกเข้าไปกันได้เลยครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของรายละเอียดนะครับ ในการบันทึกไฟล์ของเรากันนะครับ ก็ให้เราใส่รายละเอียดกันได้เลยครับ หลังจากใส่แล้วก็ให้ทำการ เลือกไปที่ เซฟ ด้านล่างกันได้เลยครับ เมื่อเราทำการเซฟเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อาจจะใช้เวลาสักครู่นะครับ ก็หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะมาดูในส่วนของไฟล์ที่บันทึกนะครับ ซึ่งก็จะแสดงอยู่บนหน้าจอคอมพิวเตอร์ของเรากันนะครับ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของการ ดูไฟล์ของเรากันนะครับ โดยที่เราทำการคลิกในส่วนของไฟล์ที่เราได้ทำการบันทึกไว้เมื่อสักครู่นะครับขึ้นมานะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าก็จะมีในส่วนของรายละเอียดในส่วนของ แชทที่เราได้เคย แชทไว้กับเพื่อนหรือกับในไลน์กลุ่มกันนะครับ ก็ในส่วนนี้ก็จะบันทึกได้เฉพาะในส่วนของข้อความนะครับ ในส่วนของ รูปก็จะยังไม่สามารถบันทึกได้นะครับ ก็ในสำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปแนะนำวิธีการบันทึกแชทไลน์จากคอมพิวเตอร์ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ในส่วนของ STE iT Channel ก็ต้องขอบคุณนะครับ